สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแอดมาอัปเดตคิวงานของน้องไรอันกันต่อเลยค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะคะ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ น้องมีงานที่จังหวัดนครปฐมอีกครั้งนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ และไม่เบื่อเลยเลยค่ะ น่ารักสุดๆแบบนี้นะคะ เจอกันนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ซึ่งเป็นงานประจำปีที่วัดท่าพูดนะคะ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแบบนี้ไม่เคยแผ่วเลยนะคะ มากี่วันก็น่ารักเท่านั้นเลยนะคะ น่ารักมากขึ้นทุกวันค่ะ ดู เอฟ ซี ของน้องนะคะ เอฟ ซี หนาแน่นและแน่นมากๆเลยนะคะ ความรักและความเมตตาของแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่มีต่อน้องนะคะ ยังเหนียวแน่นไม่เสื่อมคลายชาวนครปฐมนะคะ น้องมาอีกหนึ่งคืนแล้วนะคะ คืนนี้ส่งกำลังใจให้น้องกันยาวๆกันเลยนะคะ วันนี้น่าจะสนุกกันอีกหนึ่งคืนเลยนะคะ มากี่ครั้งก็ไม่เคยแผ่วนะคะ เสียงน้องยังหวานแจ๋ว หวานไพเราะจับใจไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าน้องจะมากี่ครั้งนะคะ ก็ไม่เบื่อค่ะ เพราะว่าน้ำเสียงที่ไพเราะอ่อนหวานแบบนี้นะคะ ฟังกี่ครั้งก็อินด้วยทุกครั้งเลยนะคะ ค่ะฝากติดตามน้องกันไปยาวๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ